Cultural Expo and Ayutthaya Local Cuisine Festival, as well as to continue the dissemination of local food wisdom in Phra Nakhon and adding value to cultural
ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านประเกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน มหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ภาคกลางและภาคตะวันออก บ้านเมืองของเราต้อง ยุ่งยากในการที่จะควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งนะครับที่ทางรัฐบาลได้ผ่อนคลายการปฏิบัติ จังหวัดก็ได้ เตรียมการจัดงานเพื่อกระ
ด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นตามลำดับนั้นนะครับ เราจึงได้มีโครงการที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาตามลำดับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยราชการนะครับ ที่เราได้มีแนวทั้งนโยบายรวมถึงแผนงานและวัฒนธรรมครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ และถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยของเรามาโดยตลอด ในนามของ
ชาติ และแผนปฏิรูปประเทศ โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นรากฐานสำคัญ ในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้เป็นที่รับรู้อย่างวงกว้าง ตลอดจนเป็นขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กรุณากล่าวเปิดงานมหกรรม
Cultural Expo and Ayutthaya Local Cuisine Festival. So for those of you who are watching
และหนึ่งกับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ Has been the opening ceremony of Thailand Cultural Expo and Ayutthaya Local Cuisine Festival. แล้วค่ะ นั่นก็คือคุณอาร์มกรกันสุทธิโกเศศนั่นเองนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
การแสดงไว้ต้อนรับท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในช่วงนี้ค่ะ ขอเชิญรับชมการแสดงชุดแรก
ลำมนา จากจังหวัดชัยนาทวันนี้ ลำลำมนาเป็น ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของจังหวัดชัยนาท ซึ่ง เล่นเพื่อ ผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย
รำเอ๋ยรำมนา เป็นการแสดงพื้นบ้านชาวเชน
ค่ะกับการแสดงที่มีชื่อชุดว่าระบำอยุธยานะคะ ทุกท่านก็คงจะได้รับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการค่ะ Ladies and gentlemen, this event is to promote cultural and historic tourism as well as continue the dissemination of แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะก็ขอย้ำนะคะในเรื่องของมาตรการควบคุมโรคแล้วค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ อย่าลืมที่จะเก็บภาพสวยๆนะคะภายในงาน แฮชแท็กงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ภาคกลางและภาคตะวันออก